ไหน one two three four มา ลบ ไป ไป ฮะเหลือเตียงนี้บ้างเหรอ ไป ไป โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเตียงนี้บ้าง อ๋อ หมดแล้วยัง เอาท่าไหน
ทำได้เอาอีก
หนึ่งสอง หลบหน่อย
มั่ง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 
เอาตรงนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันรีโมท พร้อมยัง เฮ้ยพี่เซล่าหายไปไหนแล้ว พี่เซล่าไหนวะ อยู่นี่เหรอ พ่อจะเงียบพี่เซล่าได้ไหม
ได้เคยได้
เฮ้ย ไปเดี๋ยวต้องไปติดกิ๊บกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวให้แม่ติดกิ๊บให้เอากิ๊บออกก่อนเอากิ๊บออกก่อนแล้วเดี๋ยวให้แม่ติดกิ๊บให้ใหม่นะคะ โอเค ใครมาเตะพ่อเนี่ย พ่อ เฮ้ยไปเตะ เฮ้ยเจอพี่อยู่ไหนอะ บอกพี่อยู่ไหนพ่อเช็ดหน้าพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมกิ๊บเกือบเลยหลุดมาหมดเนี่ย
พี่เขาหลุด
ตูดหมึกของแม่เนี่ย
นะไปไหน
พี่น้องมีขออะไรป้า
แล้วพ่อนอนด้วยได้ไหม
มดมด
เฮ้ยหัวโป๊กกันเลยโอ้ปนปนปนโอ้ หัวโป๊กเลยมา โอ้หัวโป๊กเล่นกันโอ้ไหนตรงไหน
ไม่เป็นไร
มาหัวโป๊กหัวโป๊กไปหาแม่เสร็จแล้วมาหาพ่อ
ไม่กินเกี๊ยว
หรือจะกินเกี๊ยวเหรอเดี๋ยวนั่งรถได้ไหม เดี๋ยวตอนนั่งรถได้ไหม เดี๋ยวตอนไปถึงเซ็นทรัลก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราไปเซ็นทรัลกันต่อได้ไหมแล้วเดี๋ยวติดกิ๊บกับแม่ก่อน
เราอยากกิน
โอเคเดี๋ยวติดกิ๊บกันก่อน
ซีมา
ไป
นั่งกับแม่ที่ไหนมา
เฮ้ยพี่ใช้บ้าง
พี่ใส่รองเท้าบ้างเหรอโอเค
เดี๋ยวนะแรงมาขอดูหัวหน่อยโดนตรง